สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆ ทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพิบูลมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ได้เหรียญหลวงพ่อพิบูลหนึ่งในรุ่นยอดนิยมนะครับ กะสิมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ เป็นการทบทวน เป็นการทวนความจำเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อพิบูลไปเรื่อยๆนะครับ จะได้บ่เป็นการลืมกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ จะได้บ่ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับ ในวงจรของพระเหมือนหรือพระเก๊นะครับ เอามื้อนี้กะบ่พูดพร่ำทำเพลงกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เสียงก็อาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ แตกๆ แห้งๆ คือจั่งเป็ดกาบนี่นะครับ เนื่องด้วยว่าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงนะครับ มีเจ็บไข้ป่วยออดๆ แอดๆ นะครับ ก็เลยเสียงบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ได้ของมาก็สิมาแนะนำนะครับ จะได้บ่เป็นการผ่านนะครับ ได้ของมาก็ผ่านไป บ่อยากผ่านแบบนั้นนะ ก็เลยได้นำมาจัดทำคลิปเพื่อเป็นการแนะนำวัตถุมงคลสู่พี่สู่น้องให้ได้เรียนรู้ให้ได้ศึกษากันนะครับ เอาละครับ เหรียญที่เห็นอยู่ทางหน้านี่คือเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นสร้างหอไตรนะครับ ชื่อเป็นทางการของรุ่นนี้คือสร้างหอไตร จัดสร้างในปี พ.ศ. 2538 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใน ต้องบอกว่าประสบการณ์นะครับ ที่เขาเอิ้นกันคือเหรียญรุ่นนี้คือรุ่นยายเขียวนะครับ เนื่องจากว่าประสบการณ์เกิดจากยายเขียว ก็เลยเป็นการสร้างตำนานชื่อให้กับรุ่นนี้เลยนะครับ เอาเบิ่งรายละเอียดของเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นยายเขียวนี่จะมีการจัดสร้างอยู่ทั้งสิ้นคือสี่เนื้อนะครับ คือ 1 ตะกั่ว 2 เงิน 3 ทองเหลืองนี่ครับ 4 ทองแดงครับ บางคนจะเอิ้นว่าเนื้อฝาบาตร อันที่จริงก็ทองเหลืองนะครับ มันก็คือฝาบาตร คือลักษณะของสีคล้ายๆกับฝาบาตร เขาจะมักเอิ้นแบบนั้นนะครับ อันนี้คือเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนี่จะมีความแข็งนะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นร่องรอยของการตัดเขาจะเห็นว่า เห็นบ่ จะเป็นการตัดแบบฉีกขาด แทบจะหลุดเกือบทั้งเหรียญเลยนะครับ ร่องรอยของการตัดจะมีเห็นเป็นบางจุดนะครับ ที่เราพอจะสังเกตได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยให้เบิ่งลักษณะของการตัดนี่แบบฉีกขาดนะครับ นะ ฉีกขาดแบบนี้ได้เป็นไส้ๆแบบนี้แหละครับนี่ ฉีกขาดไส้ๆเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบนี้ บางคนนะครับ ไปเบิ่งยายเขียวจะไปสังเกตแค่ว่าเป็นรอยบากข้างเหรียญนี่ ให้ระวังไว้เด้อครับเด้อ อย่างที่ผมได้แนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับ บากข้างเหรียญนี่มันมีคนหัวใส คนหัวดีนะ เอาเหรียญยายเขียวเสริม เหรียญยายเขียวเสริมก็คือเหรียญแท้นี่แหละครับนะ เนื่องด้วยว่าทางวัดจัดสร้างขึ้นมาภายหลัง หลังจากที่มีการปั๊มเหรียญบล็อกนี้นะครับ ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อหาทุนทรัพย์สร้างสิ่งต่างๆภายในวัดนะครับ อันนั้นก็แท้ได้รับการปลุกเสกคือกันครับ แต่ก็ได้มีพ่อค้าหัวใสหรือนักเล่นหัวใสนะครับ เอาเหรียญยายเขียวรุ่นเสริมเนี่ยนะครับ ไปทำการเซาะร่องนี่ด้านข้างนี่นะครับ เพื่อสร้างเป็นเอกลักษณ์ให้รุ่นยายเขียว ให้มีจุดขายทั้งๆที่เป็นเหรียญเสริมนะครับ เหรียญรุ่นนั้นก็เลยตีเก้ บางคนบ่เข้าใจ บ่ได้สังเกตวิธีการสังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ กลายว่าตกเป็นเหยื่อนะครับ กลายว่าตกเป็นเหยื่อหลายคนนะครับ ซื้อยายเขียวเก้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมกะสิมาทบทวนนะครับ เพื่อบ่ให้ผิดพลาดอีกใน FC ผมที่รับชมผ่านช่องอยู่นี่ก็หรือท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามานะครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำกันทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันที่จริง ถ้าผู้ใดอยากรับชมคลิปเต็มๆนี่หรือว่าแนะนำเต็มๆเกี่ยวกับรุ่นยายเขียวนี่ ผมก็เฮ็ดไว้ ผมก็เฮ็ดคลิปไว้ในช่อง YouTube ผมเลยล่ะนะครับ สามารถเข้าไปค้นหาใน YouTube หรือว่าเข้ามาในช่องผมแล้วก็ค้นหาคลิปได้เลยนะครับ วิธีสังเกตยายเขียวนะครับ หนึ่งเลยคือ เบิ่งให้มีความคมชัดนะครับ ผิวเหรียญต้องตึงนะครับ ผิวเหรียญต้องตึง ยายเขียวจะมีความพิเศษคือหนึ่ง บ่แม่นทองเหลืองเด้ บ่แม่นทองเหลืองแบบซีดๆเด้ครับ คือยายเขียวคล้ายๆว่าเหรียญนี่ ถ้าเป็นทองเหลืองเดิมๆแบบนี้ เหรียญจะคล้ายๆว่าชุบทองมานะครับ คล้ายๆว่าชุบทองมา ผิวมันจะสด จะเงาอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเหรียญล้าง เหรียญก็จะซีดนะครับ ถ้าเหรียญเก็บบ่ดีก็จะซีดคือกัน แต่จะมีความจั่งซี้บ่ เราจะเห็นว่าเป็นจ้ำแดงๆนะครับ เป็นจ้ำแดงๆนะครับ ตามพื้นเหรียญนี่ หม่องใดที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ พื้นเหรียญจะเป็นจ้ำแดงๆ เกิดสนิม เกิดซาทองแดงนะครับ ทั้งๆที่เป็นทองเหลืองนะครับนี่ อันนี้คือวิธีการสังเกต เราสังเกตได้ง่ายๆเลยแบบนี้ แบบนี้พระแท้ 100% เลยครับนี่ ถ้าเป็นทองเหลืองสดๆที่ หรือว่าหม่องใดสัมผัสแล้วก็ยังเหลืองอ๋อยอยู่นี่ อันนั้นให้ระวังไว้เด้อครับเด้อ ให้ระวังไว้ วิธีการสังเกตคร่าวๆนะครับ ส่วนขอบตัดนะครับ ขอบตัด พลิกมา ขอบตัดให้พลิกมานะครับ ให้สังเกตก่อนเลยขอบตัดนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่บ่ตรงกระหนกเสาโรมันหม่องนี้ จะตัดตรงนะครับ จะตัดตรงนะ ส่วนฝั่งนี้จะตัดมีรอยเว้านะครับ สะบัดเข้าบัวเสานะครับ ผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นบ่นี่ มันสะบัดเว้าเข้าตรงหัวบัวนะครับ หัวบัวเสานี่ เห็นบ่ มันจะแอ่นอยู่เนาะ มันจะแอ่นอยู่นะครับ บ่ได้ตัดตรงนะครับ ถ้าเป็นทองแดงแฮ่งจะเห็นชัดเจนเลยหม่องนี้นะครับ คือมันจะจั่งซี้นะครับ มันจะขึ้นไปแล้วมันก็โค้งเข้าแล้วก็สะบัดออกจั่งซี้นะ ส่วนฝั่งนี้มันจะตัดตรงซี้เลย ตัดตรงปึ๊ดมาจั่งซี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันอยู่ อย่าไปเบิ่งรอยบากหลาย เดี๋ยวมันจำผิดพลาด เอาฝั่งนี้ ฝั่งที่ตัดตรงเห็นบ่นี่ ฝั่งที่ตัดตรง ฝั่งนี้บัดนี้ ฝั่งนี้ฝั่งที่ตัดสะบัด เห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นแอ่นอยู่ เห็นบ่ นะครับ แล้วก็เบิ่งหม่องข้างหูเหรียญนะครับ จะมีร่องรอยของการเจาะนะครับ เห็นบ่ ต้องจิกลึกนะครับนะ ต้องจิกลึกนะ ต้องจิกลึกเด้อนะครับ เห็นบ่นี่ เนี่ย ต้องจิกลึกเด้อนะครับ ถ้าเป็นจิกอ่อน รอยจิกบางๆ ตื้นๆ เนี่ยนะครับ อันนั้นอย่าไปสนใจเด้อ ต้องเป็นร่องรอยจิกลึกข้างหูเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นบ่ ลักษณะการตัดบัดนี้ เอาเฮาเบิ่ง เบิ่งลักษณะการตัด เห็นบ่ หลายคนจำบ่ได้ก็สิมีนั่นอยู่ แต่ละเนื้อนี่สิมีการตัดที่บ่เหมือนกัน เนื่องจากว่าความแข็งของโลหะนะครับ เฮ็ดให้ลักษณะของการตัดนี่ผิดเพี้ยนออกไป บ่ได้ซ้ำ บ่ได้นั่นกันนะครับนะ มันก็เลยสร้างเอกลักษณ์ให้เหรียญรุ่นนี้ ถ้าผู้ใดไปเจาะจงหม่องใดหม่องหนึ่ง โดยที่บ่เบิ่งโดยรอบของเหรียญนี่นะ อาจจะผิดพลาดได้นะครับนะ ว่าลักษณะการตัดนี่ เบิ่งง่ายๆ ล่ะ เอาตัวเลข มันมีเหรียญเก๊ที่เฮ็ดตัวเลขขึ้นมาใหม่นะครับนะ ต้องให้ระวังดีๆ นี่ เห็นบ่ ตัวเลข ร่องตัวเลขจะต้องใหญ่ๆ ภายในร่องจะต้องมีเสี้ยน อันนี้กล้องผมอาจจะซูมบ่ถึงนะครับเด้อ ต้องขออภัย แต่ผมจะอธิบายไปพร้อมในระหว่างที่ผมซูมให้เบิ่งนี่นะครับ อันนั้นจะในระหว่างที่ผมส่องให้เบิ่งนี่ พื้นเหรียญตัวเลขนี่ เพราะเป็นตัวตอก ด้านล่างส่วนลึกของตัวเลขจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ส่วนด้านบน ด้านบนคือ ขอบด้านบนนี่นะครับ หรือลอดด้านข้างนี่นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยม เฮาเบิ่งดีๆ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ บ่ได้กลมนะ คือตัวโคดเนี่ย แต่ตัวโคดเป็นเหลี่ยมนะครับ บ่ได้กลม พอตอกลงไปนี่ พวกโลหะที่ถูกตอกมันจะเป็นเหลี่ยมหักเว้าตามมุมของตัวโคดนะครับ เฮ็ดให้เฮามีจุดสังเกตนะครับ จะเห็นบ่ มันมีหักเหลี่ยมอยู่เนาะ จำตัวเลขไว้ให้ดีนะครับนะ ต้องขนาดนี้ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้แนวทางให้แนวคิดกับคนที่เล่นยายเขียวนะครับ คือข้อมูลที่มีการบอกเล่ากันต่อนี่คือ ยายเขียวเนื้อทองเหลืองนี่นะครับ จำนวนนะครับ จำนวนเหรียญนะครับที่มีการบอกเล่าต่อกันคือ 2,000 เหรียญนะครับ แต่มันมีบางเหรียญที่เลขมันเกินขึ้นมานะครับ มีบางเหรียญที่เลขมันเกิน 2,000 นะครับ บางกระแสนะครับก็ว่าอ้างอิงจากนักเล่นที่เขานั่นมา คือ มีจำนวนแค่ 2,000 เหรียญนะครับนะ นี่คือข้อมูลอีกกระแสหนึ่ง ส่วนข้อมูลอีกกระแสหนึ่งคือ มีการคล้ายๆว่ามีการทำเพิ่ม บ่แม่นทำเพิ่มนะครับ คือโรงงานนี่เฮ็ดตอกเพิ่มขึ้นมาเพื่อกันพลาดนะครับ ประมาณบ่เกิน 100 เหรียญนะครับ ประมาณบ่เกิน 100 เหรียญกันพลาดนะครับ แล้วหรืออาจจะตอกตัวเลขสับสน อาจจะตอกไปเรื่อย อาจจะลืมว่าทางผู้จัดสร้างได้จัดสร้างแค่ 2,000 เหรียญ อาจจะตอกไปเรื่อยนะครับ แต่อาจบ่เกิน 100 เหรียญ เพราะว่าเป็นหยังคือว่าบ่เกิน 100 เหรียญ เนื่องด้วยว่าเห็นหน่อยนะครับ เห็นหน่อย เห็นบ่กี่เหรียญที่เลขเกิน 2,000 นะครับ แต่เหรียญแท้ทุกอย่างนะครับ ในจำนวน 2,000 เหรียญเนี่ย เลขที่เกินมานี่ คือลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแท้ จุดตำหนิอีหยังเดียวกันหมดนะครับนะ แต่ตัวเลขเกินมาซื่อก็เลย รุ่นนี้ก็เลยมีสองกระแส คือบางกระแสก็เล่นแค่อยู่ใน 2,000 บางกระแสก็เล่นทุกตัวเลขเลยนะครับ ที่เกินมา 2,000 ก็เล่นนะครับ แต่ก็ราคาก็จะอาจจะติดอยู่ในใจไผหลายคน แต่ผมก็อยากจะบอกว่าคือหนึ่งพระมันแท้นะครับ การตอกพวกนี้คือเป็นการตอกแมนนวลนะครับ คือตอกมือเฮาน่ะ มันบ่ได้เป็นลั่นเครื่องนะครับ คือตอกมือเฮาน่ะ มันอาจจะมีความผิดพลาดในระหว่างตอก จำตัวเลขบ่ได้ว่าเจ้าของตอกไปเท่าใดแล้วนะครับ เจ้าของตอกไปเท่าใดแล้ว อาจจะตอกไปเพลินไปนะครับ คุยกันไปนะครับ จนลืมว่าเลยจำนวนที่จัดสร้าง แต่เหรียญน่ะ ต้องมีการนำเข้าปลุกเสกแน่นอน เพราะว่าเหรียญบ่ได้เป็นเหรียญที่ชำรุด บ่ได้เป็นเหรียญที่มีจุดใดที่เป็นจุดตำหนิ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่บอกกันซื่อๆนะครับนะ แต่แบบนี้ตัวเลขเกิน 2,000 นี่นะ ผู้ใดมีอยากขายก็ทักผมมาแล้วกันนะครับนะ ต้องถูกๆเด้ ถ้าว่าบ่เล่นต้องขายให้ผมถูกๆเด้ <laughs> ผมรับซื้อนะครับนะ อันนี้คือยันต์ยายเขียวเนื้อทองเหลืองเนาะ โอ้ เสียงแต่แตกๆขาดๆหายๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ต้องขออภัยอีหลี ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อหายากนะครับ ต่อไปนี่เป็นเนื้อหายากเลยนะครับ เนื้อหายากเลยคือเนื้อตะกั่วนะครับ ว่ากันว่าจะสร้างแค่ 300 เหรียญนะครับ จัดสร้างแค่ 300 เหรียญ 300 หรือ 200 ล่ะ ผมจำบ่ผิดน่าจะ 200 เหรียญมั้งนะครับนะ จัดสร้างแค่ 200 เหรียญนะครับ อันนี้ตัวเลขบ่เกินนะนี่ อยู่ใน 200 อันนี้ 162 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีได้เนื้อตะกั่วผิวเดิมๆมานะครับ คำว่าเดิมๆนั่นนี่บางคนบ่เข้าใจเด้นะครับ สายหลวงพ่อพิบูลย์บางคนยังบ่เข้าใจว่าพระเดิม พระบ่เดิม พระล้าง พระแต่งนี่มันเป็นจั่งใดนะครับ บางคนยามอยากได้ก็อยากได้ ซื้อพระล้าง พระแต่งผิวมานะครับ เนี่ย พอเอาไปขาย เขาซื้อถูกก็ว่าเขาซื้อถูก เอ้ย จริงวงการนี่คือต้องสวยต้องเดิมนะครับนะ ต้องบ่ผ่านการโม่การล้างการบิ้วนะครับ เนื้อตะกั่วถ้าผ่านการล้างดำทันทีนะครับ ดำทันที ถูกน้ำถูกหยังถูกเหงื่อดำทันทีนะครับนะ ดำทั้งเหรียญเลยนะ แต่ถ้าเป็นคราบดำๆ ปะปายแบบนี้ แล้วมี ซาตะกั่วเคินว่าไขตะกั่วนะครับขึ้นเห็นบ่นี่ขาวๆเห็นบ่ ถ้ามีไขตะกั่วขึ้นแบบนี้ก็จังเฮาถอดแบตเตอรี่รถยนต์ไปตากแดดเห็นบ่ ถ้ามันบ่ได้ถูกสัมผัสหยังถอดออกมาจากน้ำกลั่นแล้วไปตากแดดไว้มันก็จะเป็นไขนะครับ นี่เคินว่าไขนี่ผิวคือผิวเดิมนะครับ อันนี้คือผิวเดิมนี่เห็นบ่ใสๆเลยตะกั่วยังใสๆอยู่นะครับ บางเหรียญนี่ตะกั่วจะดำเลยเพราะว่าผ่านการล้าง นะครับ อันนี้ยัง ใสๆอยู่เห็นบ่นี่ ผิวใสๆอยู่เลยนะมีไขตะกั่วพร้อมนะครับ ด้านหน้าบ่นี่ความคมชัด อยู่ไหนเพราะว่าเป็นเนื้อโลหะที่อ่อนนะครับ ความคมชัดจะต้องมีสูงนะครับรายละเอียดหม่องใดที่บ่เคยพอบ่เคยพบในเนื้ออื่นๆเนื้อตะกั่วเนื้อเงินจะต้องอยู่ครบนะครับนะ เอาให้เบิ่งตัวเลขเห็นบ่ตัวเลขเห็นบ่ลักษณะของตัวเลขนะครับ ในตัวเลขพื้นตัวเลขนี่จะมีเส้นเสียนคมๆนะครับ ต้องสังเกตเหรียญเอานะเดี๋ยวเบิ่งผ่านกล้องผมอาจจะไม่เห็นดอกเพราะ กล้องขี้กากนะครับ ผนังตัวเลขนะครับหรือขอบตัวเลขหรือพื้นผนังขอบตัวเลขที่ใช้ตอก จะมีความหักเหลี่ยมนะครับเป็นมุมหักเหลี่ยมนะครับนะบ่ได้เป็นกลมม้วนเด้บ่แม่นการตอกเครื่องนี่อันนี้เป็นการตอกมือนะครับโคดก็เป็นโคดมือนะครับเป็นโคดมือสมัยเก่านะครับ มันบ่ได้กลมม้วนเนี่ยจะมีหักเหลี่ยมอย่างอยู่นะครับนะ จีวรบ่ความคมจีวรอันนี้ผิวเดิมๆนะครับอันนี้ผมเป็นมีโอกาสดีนะครับได้เหรียญผิวเดิมๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับตะกั่วผ่านมือผมมา2เหรียญครับเดิมทั้งคู่นะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างเป็นคนเลือก นิดหน่อยนะครับถ้าพระบ่เดิมผิวแต่งผิวล่างถ้าบ่สวยผมบ่อยากซื้อนะครับเพราะผม ถือว่าถ้าผมขายบ่ได้ผมก็เก็บไว้ใช้ ส่วนตัวให้ได้โชว์ให้ได้อ้างให้ได้อวดนะครับนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อผมไปก็ต้องยอมรับว่า ราคาอาจจะสูงกว่าปกติแต่ปกติผมขายผมไปตามราคาเก่านี่บ่เคยได้ขึ้นหรอกนะครับ ส่วนมากนี่มี ราคาไหลไปเพราะว่าหนึ่ง ถ้าคนเบิ่งออกว่าความสวยมันระดับนี้แล้วนะครับบ่ เส้นเสียนเส้นสายฝนยังมันบ่นี่ อยู่หม่องระหว่างเท้าเนาะ คมๆเลยตามร่องตรงสือกับคมๆเลยมัน ความสวยระดับนี้มันบ่ได้หาง่ายนะครับสำหรับคนที่เล่นก็น่าจะเข้าใจนะครับนะคนที่เล่นพระจริงๆจังน่าจะเข้าใจอ้าวเบิ่งรอยตัดบัดนี้เห็นบ่ จะเว้านะครับนะฝั่งนี้นะฐานพลิกด้านข้างมาด้านหน้าพลิกด้านข้างมานี่ ตัวตัดจะเว้านะครับ ส่วนด้านพี่นะนี่ด้านนี้ ตรงเห็นบ่นี่ เนื้อตะกั่วบ่มีเจาะเด้อบ่ต้องไปเบิ่งบ่ต้องไปลงเบิ่งร่องข้างหูเหรียญเนื้อตะกั่วบ่มีเจาะนะครับนะบ่มีเจาะหูเหรียญ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่จะมีตอกเลขหนึ่งเห็นบ่จะมีตอกเลขหนึ่งอยู่ด้านหลังทุกเหรียญสำหรับเนื้อตะกั่วนะครับ น่าจะให้เข้าใจว่าเนื้อตะกั่วเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเนื้อที่ปั๊มครั้งแรกเนื่องด้วยว่าเป็นตะกั่วลองพิมพ์นะครับ เพื่อทดสอบแม่พิมพ์ที่แกะไปว่ามีความละเอียดสูงหม่องใดที่ต้องแก้ ตอกไว้ว่านี่คือเหรียญครั้งที่หนึ่งนะครับจัดสร้างครั้งที่หนึ่งนะครับนะ ผมเข้าใจว่าจังสันนะถ้าสันนิษฐานจากความเป็นจริง จากกรรมวิธีการจัดสร้าง พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับเนื้อตะกั่วต้องปั๊มก่อนอยู่แล้วบ่มีผู้ใดเอาเนื้อตะกั่วปั๊มท้ายนะครับนะ นี่คือรายละเอียดของเหรียญนะครับ เห็นบ่ เบิ่งดูก็เงาๆเลยนะครับ เงาๆเลยนะครับ อันนี้ก็ว่าที่บ่อยากขายก็เสียดายกันนี่แต่ก็ นะเฮาทุนหน่อยนะครับเฮาได้ของมาเฮาก็ต้องแจกจ่ายออกไปนะครับ เพื่อหยังติเพื่อหาทุนนะครับ มา เพื่อหาทุนมาจัดทำคลิปให้สมาชิกให้ FC ให้คนที่เขามาศึกษาให้คนที่อยากเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลเพื่อไปต่อยอดในอนาคตนี่แหละนะผมก็ซื้อมาขายไปเนี่ยเพื่อได้หมุนเวียน รุ่นอื่นๆเข้ามาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันถ้าผมสิมาซื้อเก็บซื้อเก็บอยู่นี่ผมก็ตายผมบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกนะครับ ตะกี้ผมก็ หวงละ บ่เคยขายบ่เคยหยังอ่ะแต่หลังๆมามันเริ่ม อยากจะอธิบายอย่างอื่นแล้วเพราะว่าพระสายนี้ พระเก้พระยัดพระถ้ำผิวพระโม่อย่างหลายโหดนะครับ เหลือตัวหลวงปู่นะครับเหลือตัวหลวงปู่นะครับก็เลยอยากเฮ็ดแนวทางดีๆให้คนที่ศรัทธาหลวงปู่ได้รับชมรับฟังกันนะครับนะให้ได้เรียนถูกทางกัน เนื้อตะกั่วนะครับ หายากนะครับหายาก แห้งสวยๆแบบนี้จมูกโด่งๆผิวไพ่ประหลอดตะกั่วมีตะกั่วมีขืนไขแบบนี้โคตรหายากครับ อันนี้ก็ได้นำมาให้สู่พี่สู่น้องได้รับชมรับฟังกันเอาเดี๋ยวส่องรายละเอียดแล้วกันนะครับ ส่องไปเรื่อยนะครับระหว่างที่คุยกัน ผมมี นี่ผมมีอันนี้อยากจะแนะนำ เพราะว่า อย่างเดียว เฮ้ยกล่องผมบ่ซูมวะ ได้แล้ววันนี้ ได้แล้วได้การแล้วได้การแล้ว บ่ว่าจะเป็นเนื้อใดครับนะบ่ว่าจะเป็นเนื้อใดนะครับนะ ตัวหน้านี่นะครับตัวหน้านะครับ ตัวหน้าจะมีเส้นขีดอยู่นี่ อันนี้คือรายละเอียดแบบขั้นสูงเลยนะ รายละเอียดแบบขั้นสูงเลยนะ ผู้ใดมีก็ไปหาซองเหรียญเจ้าของเห็นบ่ เห็นเป็นเส้นบ่คมๆบางๆเลยครับนี่ ตรงนี้นะ นี่ ปั๊บนี่ขีดมานี่สองเส้นนะครับ คมๆเลยนะแต่เป็นเนื้อเหรียญใดที่แบบเดิมๆนะ เอาว่าผู้ใดมีเหรียญเดิมไปซ่องแล้วกันผมให้เบิ่งทองเหลือง อันนี้มันไฟมันสะท้อน เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นเส้นรางคู่อยู่นะ เห็นแผ่วๆอยู่เนาะ แผ่วๆบ่ เห็นบ่เนี่ย เห็นอยู่เด้ เห็นบ่ เป็นเส้นรางคู่นะครับนะ นี่ผม อันนี้เวลาผมเห็นเหรียญเดิมๆผมจะมักส่องใต้ตัวหน้านะ จะมีเส้นรางคู่อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เห็นบ่นี่ อยู่หม่องนี้ นี่ เมื่อกี้คู่หม่องนี้ละนะครับ เมื่อกี้คู่หม่องนี้ละ นี่ อีกเส้นหนึ่งอยู่นี่ เส้นหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็มีสองเส้น สามเส้นอยู่นี่ นี่ ถ้าเหรียญผิวเดิมๆนะครับ เส้นตรงนี้จะต้องคม เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ตัวหน้า ตัวหน้า เห็นบ่ อันนี้คือบ่งบอกว่าพระเดิม ผิวเดิมนะครับ มันถึงได้เห็น แต่ถ้าถูกสัมผัสนิดหน่อย หม่องนี้จะจาง จะบ่เห็นทันทีเลยนะครับ นี่ นี่ ให้เบิ่งว่านี่คือบล็อกเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดตะกั่วมี เนื้ออื่นก็ต้องมีนะครับ ถ้ายังเป็นพระเดิม ผิวเดิม บ่ล้างบ่ส่วยมานะครับ เห็นบ่ ฝั่งนี้ เห็นบ่นี่ เนี่ย จับดีเด้อ อยู่หม่องกล้องผมดีเด้อ เห็นบ่ จะมีเส้นอยู่หม่องนี้นะครับนะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำกันนะครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ การฉายวิดีโอครั้งนี้นะครับ ภาพอาจจะบ่ได้ตรงใจตามสเปคท่านผู้ชมนะครับ ต้องขอกราบประทานอภัย ผมก็อยากจะเฮ็ดให้ในมุม ให้เบิ่งในมุมของนักเล่นว่าวิธีการเบิ่งเขาเบิ่งจั่งใด เขาบ่ได้เบิ่งรายละเอียดทั้งเหรียญนะครับ คำว่าเบิ่งรายละเอียดทั้งเหรียญคือเบิ่งความสวยนะครับ ส่วนจุดตำหนิ จุดพิฆาต จุดจ่ายตังค์ แต่ละคนก็เบิ่งบ่คือกัน แต่มันจะมีเป้าหมายเดียวกัน คือเหรียญที่เบิ่งนั้นจะต้องเป็นเหรียญแท้นะครับ ผมก็พยายามจะเฮ็ดให้เบิ่งในมุมของนักเล่นนะครับ ว่าเขาเบิ่งเขาส่องแบบใดนะครับ เฮาก็จะได้ไปเรียนรู้ลักษณะการเบิ่งการส่องแบบที่นักเล่นเขาเล่นกัน เฮาจะได้เข้าใจง่ายไง บ่แม่นหยังดอก บางคนอยากให้ส่องทั่วทั้งเหรียญเลย จักไปส่องหยังทั่วทั้งเหรียญ ถ้าเฮาเบิ่งบ่เป็น ไปส่องทั่วทั้งเหรียญก็มันบ่มีประโยชน์หยังครับนะ ให้เบิ่งผิวเผินๆเอาแบบนี้ละ ให้เบิ่งเผินๆเอานะครับ กล้องผมบ่ซูมวะ นี่ให้เบิ่งเผินๆเอานะครับ ให้เบิ่งเผินๆเอาแบบนี้นะครับ มื้อนี้ซื้อกล้องใหม่ มื้อนี้ก็เลยลองเทสกล้องซื่อ ยังบ่คุ้นนะครับ ก็เลยมั่วๆแหน่นะครับนะ เอานะครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อหน้านะครับ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้จากทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้นะครับเด้อ แล้วก็ผู้ใดอยากติดต่อทางช่องนะครับ ก็อยู่ใต้คำอธิบายของคลิป ช่องทางการติดต่อผมเอาไว้ในนั้นหมดแล้ว ทั้งเบอร์โทร ทั้งช่องทางการติดต่ออยู่ในนั้นหมดนะครับนะ ถ้าผู้ใดมีหยังอยากสอบถามส่วนตัว หรือว่าอยากจะนำวัตถุมงคลมาให้ทางช่อง หรือว่าอยากจะนำวัตถุมงคลมาให้ทางช่องรับเช่า หรือว่าให้เช่า หรือว่ารับเช่านะครับนะ ก็ยินดีทั้งสองอย่างนะครับนะ เอานะครับ มื้อนี้ก่อนจากไปมื้อนี้ก็ต้องอยากจะบอกว่านะครับ พระแท้นะครับ หาซื้อได้เรื่อยๆนะครับ แต่พระเก๊นะครับ อย่าไปพลาดให้มันนะครับนะ เก๊มามันรักษาเจ้าของยาก ขายยาก เสียดายเงินนะครับ ซื้อพระแท้นะครับ อย่าเอาความศรัทธาเป็นที่ตั้ง ให้เอาความเป็นจริงขึ้นเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วความศรัทธามันจะอยู่ได้โดนนะครับ เอานะครับ มื้อนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ